สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์มารีวิวที่ดินสวนมะลิเก่าอีกวันนะคะ ที่เมย์ยืนอยู่ตรงนี้คือเมย์อยู่ทางด้านท้ายแปลงที่ดินนะคะ เป็นท้ายแปลงที่ดินสาธิตนะคะ จะเห็นได้ว่าด้านหลังตรงนี้จะมีลำรางนะคะลำรางเพื่อทำการเกษตรค่ะอ่านี่คือมีลำรางนะคะ มีน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ แปลงสาธิตของเราได้ขุดสระนะคะ เพื่อเก็บสำรองน้ำไว้ทำการเกษตรค่ะ ตอนนี้แปลงสาธิตด้านท้ายที่ดินของเราก็จะมีต้นมะม่วงมะม่วงอยู่ด้านท้ายแปลงที่ดินนะคะ ก็จะมีต้นน้อยหน่านะคะ ตอนนี้ลงต้นน้อยหน่าแล้ว มีมะละกอ มีมะพร้าว มีกล้วย แล้วก็ด้านท้ายที่ดิน จะมีเตยหอมนะคะ เตยหอมนี่ปลูกด้านท้ายที่ดินนี่เวลาลมพัด จะนำ กลิ่นหอมเข้าไปในที่กระท่อมค่ะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ เราอยู่เรา ทำในแปลงสาธิตเป็นแนวเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เพียงตามรอยพ่อรัชกาลที่เก้าค่ะ ก็จะมีพืชผักสวนครัวค่ะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ ด้านท้ายแปลงที่ดิน ด้านข้างทางด้านนู้นก็ขุด ลำราง ให้น้ำเข้าไปเพื่อทำการเกษตรค่ะ เล็กๆค่ะ อันนี้คือแปลงสาธิตค่ะ
มะพร้าว
อันนี้คือหน้าแปลงที่ดินสาธิตของเรานะคะ
อ่า ออกมาหน่อยออกมาหน่อยออกมาหน่อยนึง
นี่คือต้นมะลินะคะ
โอเคโอเค
ตอนนี้เรากำลังวางแผน ทำทำแปลงผักนะคะ
ได้มันต้องขนานกันมันต้องขนานกันโอเค
เดี๋ยวมีให้ชมบรรยากาศข้างในนะคะ
โอเคโอเคมันต้องขนานกันโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
ส่วนอันนี้
เอาตอกเลยตอกเลย
จะออกแบบเป็นรูปเลขเก้าไทยค่ะ อันนี้คือ แบบ แปลงแปลงผักของเรานะคะ
โอเค
อันนี้คือทางเดินเข้ากระท่อมน้อยของเราค่ะ ด้านนี้ก็จะมีรั้ว กันตกนะคะ กันตก
เพราะเล็งดูเล็งดูอย่างนี้ว่า
ไปในรางน้ำค่ะ
ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวไม่เข้าขากันแต่ว่าถือว่าโอเคขนาดแล้ว
บรรยากาศหน้าแปลงนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไว้นอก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 ไว้ฝั่งนอก